ดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวกล่องของเล่นอยู่ในรถ ซาเล้งกันนะคะนี่เราเจอชิ้นแรกที่อยู่ในกล่องก็คือ เจ้า Apple หุ่นยนต์ Apple นะคะนี่รีวิวกันในรถแบบนี้เลย นี่ ตัวถัดไป Elephant ช้างช้างช้างนะคะ เปิดเลย นี่ โอ้จะตกหรือเปล่า จะไปต่อได้หรือเปล่า โอ้ชูงวงขึ้นมาอย่างสูงเลยโอ้จะตกไหม จะไปรอดหรือเปล่าทุกคน ว้าว ไปได้เลยเรามาดูตัวถัดไปกันดีกว่าทุกคน นี่สีเหลืองๆนี่ก็คือ Apple แอปเปิลสีเหลือง yellow นี่ โอ้หงายท้องไปแล้วอย่ากลับกล่องแล้ว เรามาดูตัวถัดไปดีกว่า โอ้ คิงคอง นี่ นี่โอ้โอ้ทุกคน เจ้าแอปเปิลลงไปแล้วแอปเปิลตกไปแล้วนะคะ นี่ โอ้ว้าว นี่มาดูถัดไปกันดีกว่า โอ้ทุกคนมันเดินไม่ได้อ่านไปดูตัวต่อไปก็แล้วกัน เจ้าช้างแมมมอธ นี่ โอ้ว้าว เป็นการรีวิวเปิดกล่องของเล่นที่อยู่ในซาเล้งเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย